สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Toyota easytrick ครับ by อาจารย์เอดอกจิกนะครับวันนี้ก็มีหลาย ๆ คนถามเข้ามาครับว่าเครื่องยนต์เบนซินและเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ย ควรสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ก่อนดับเครื่องยนต์ไหมยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำให้นะครับ หนึ่งครับสำหรับเครื่องยนต์เบนซินครับ การสันดาปน้ำมันด้วยการจุดระเบิดด้วยหัวเทียนนะครับทำให้อุณหภูมิของเครื่องเนี่ย อาจจะไม่ร้อนมากนะครับ แล้วก็การระบายความร้อนของเครื่องยนต์เนี่ยสามารถทำได้ดี ดังนั้นเครื่องยนต์เบนซินเนี่ย จะไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องการสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ก่อนเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์ดีเซลครับ เครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยก็จะมีการสันดาปน้ำมันด้วยการอัดแรงดันในกระบอกสูบนะครับทำให้เกิดจากการจุดระเบิดนะครับทำให้เครื่องยนต์เนี่ยมีความร้อนค่อนข้างสูง ดังนั้นเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยก่อนจะดับเครื่องยนต์นะครับ ก็แนะนำให้สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ครับประมาณ 10-20 นาทีนะครับ แล้วแต่ระยะทางที่เราขับขี่แล้วก็การกดเร่งมากหรือน้อยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการ ใช้งานของเครื่องยนต์ดีเซลเบนซิน ยังไงเนี่ย ก็ถ้ามีคำถามหรือข้อต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับหรือกดตามลิงก์ด้านบนนะครับที่เราขึ้นไว้ที่หน้าจอให้นะครับยังไงวันนี้ Toyota easytrick by อาจารย์เอดอกจิกก็ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ